วัดมหาธาตุเดิมเรียกว่าวัดหัวเมือง หรือวัดศรีสะเมือง ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้อย เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองสรรคบุรีมาแต่อดีต เมืองสรรคบุรีเดิมเรียกว่าเมืองแพรก ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่1ของพ่อขุนรามคำแหงแห่งอาณาจักรสุโขทัยเมื่อพุทธศักราช 1835 ดังข้อความตอนหนึ่งกล่าวถึงขอบเขตของอาณาจักรสุโขทัยทางทิศใต้ว่าเบื้องหัวนอนรอดคนที พระบาง แพรก สุพรรณภูมิ เมืองนี้จึงน่าจะมีมาแล้วตั้งแต่สมัยสุโขทัย ต่อมาชื่อเมืองแพรกได้หายไป ปรากฏเมืองสันแทนตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย มีข้อสันนิษฐานว่าวัดมหาธาตุเป็นวัดที่กษัตริย์ทรงสร้างขึ้น เนื่องจากบริเวณแถบหน้าวัด ชาวบ้านยังคงเรียกว่าหน้าพระลาน หากแต่ยังไม่สามารถกำหนดได้ว่าวัดแห่งนี้สร้างในสมัยใด หรือใครเป็นผู้สร้าง เพราะยังไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจน แต่เมื่อพิจารณาจากรูปแบบสถาปัตยกรรมที่อยู่ภายในวัด น่าจะสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น และปรากฏร่องรอยการบูรณปฏิสังขรณ์อาคารเสนาสนะต่างๆ มาหลายยุคหลายสมัย สิ่งสำคัญภายในวัดมหาธาตุเมืองสรรคบุรี ได้แก่เจดีย์ประธานล้อมรอบด้วยระเบียงคด เจดีย์หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นด้านหน้าวัด และอยู่ด้านหลังพระอุโบสถ สภาพเจดีย์ประธานชำรุดหักพังเหลือเพียงส่วนฐานก่ออิฐถือปูน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส3ชุด ฐานชุดแรกเป็นฐานเขียงสี่เหลี่ยมรองรับฐานบัวลูกฟัก โดยบริเวณท้องไม้ประดับเส้นลวดบัวลูกฟัก2เส้น ฐานชุดที่2เป็นฐานเขียงรองรับฐานบัวขนาดลดหลั่นกับฐานชุดแรก คาดลวดบัวลูกแก้วอกไก่2เส้นด้านบน และด้านล่าง บริเวณกลางท้องไม้ประดับเสาอิงโดยรอบทำให้เกิดเป็นช่องสี่เหลี่ยม ลักษณะดังกล่าว สืบทอดมาจากช่องประดับประติมากรรมเล่าเรื่องบนฐานเจดีย์สมัยทวารวดี ชุดที่3อยู่ถัดขึ้นไปเป็นส่วนของเรือนธาตุรูปแปดเหลี่ยม มีร่องรอยประดับประติมากรรมปูนปั้น พระพุทธรูปแบบนูนสูงในอิริยาบถต่างๆ ภายในซุ้มจระนำอยู่โดยรอบ ด้านหน้ามีบันไดทอดจากฐานเขียงชั้นล่างขึ้นไปถึงชั้นเรือนธาตุ ส่วนยอดเจดีย์ที่พังทลายลงไปแล้ว เมื่อพิจารณาจากแกนในเจดีย์รูปกากบาท8แนว สันนิษฐานว่าส่วนยอดเป็นองค์ระฆังกลม ลักษณะของเจดีย์วัดมหาธาตุหากสมบูรณ์คงคล้ายคลึงกับเจดีย์วัดพระแก้ว สรรคบุรี เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล พระนครศรีอยุธยา พระอุโบสถตั้งอยู่ด้านหน้าเจดีย์ประธาน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกสู่แม่น้ำน้อย เป็นอาคาร7ห้อง มีพลายด้านหน้าและด้านหลัง มีพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน ประทับนั่งบนฐานชุกชี2องค์ ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถ หลังคามุงด้วยกระเบื้องกาบกล้วยซ้อนกัน2ชั้น เครื่องบนประดับช่อฟ้า และเครื่องลำยองหน้าบันประดับลวดลายปูนปั้นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จากรูปลักษณะโดยทั่วไปพระอุโบสถนี้คงมีการซ่อมแซมมาแล้วหลายครั้ง แต่เดิมพระอุโบสถมีฐานเป็นรูปทรงแอ่นโค้งแบบเรือสำเภาซึ่งยังเหลือหลักฐานให้เห็นอยู่ทางมุกด้านหน้าพระอุโบสถ และที่ผนังหุ้มกลองเคยมีช่องแสงอันเป็นลักษณะของอาคารในสมัยอยุธยาตอนต้น แต่ได้ถูกอุดปิดทับในการบูรณะสมัยหลัง พระวิหารหลวงตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกคู่ขนานกับพระอุโบสถไปทางทิศเหนือห่างกัน 13 เมตร พระวิหารมีขนาดใหญ่กว่าพระอุโบสถ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ปัจจุบันชำรุดหักพังเหลือเพียงส่วนฐาน ผนังอาคารบางส่วนและเสาแปดเหลี่ยม ท้ายวิหารมีมุกยื่นออกไปเชื่อมกับระเบียงคด ซึ่งเป็นรูปแบบนิยมในสมัยอยุธยาตอนต้น จึงมีบางท่านสันนิษฐานว่า พระวิหารหลวงหลังนี้น่าจะสร้างในสมัยเจ้ายี่พระยา พระโอรสในสมเด็จพระอินทราชาเป็นผู้สร้างขึ้น ในคราวที่ได้รับการสถาปนาให้มาครองเมืองแพรก ภายในวิหารมีพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่ ประดิษฐานอยู่เหนือฐานชุกชี ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ ในปีพุทธศักราช 2564 สำนักศิลปากรที่ 4 ลพบุรี ได้ขุดแต่งโบราณสถานด้านหน้าวิหารหลวง พบฉนวนทางเดินจากหน้าวิหารทอดยาวไปจรดกับถนนลาดยางในปัจจุบัน ฉนวนทางเดินนี้คงทอดยาวไปถึงริมฝั่งแม่น้ำน้อย คงเป็นเส้นทางเดินจากริมฝั่งแม่น้ำน้อย เข้ามาภายในวัดตั้งแต่สมัยอยุธยา วัดมหาธาตุเมืองสรรคบุรียังปรากฏเจดีย์ทรงกลีบมะเฟืองที่มีความสวยงามคล้ายกับเจดีย์ทรงกลีบมะเฟืองที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี ประติมากรรมที่โดดเด่นของเจดีย์ทรงกลีบมะเฟืองที่วัดมหาธาตุสรรคบุรีคือลวดลายเทพประนมหัตถ์ประดับอยู่ตรงส่วนล่างของกลีบมะเฟืองทั้ง 32 กลีบ นอกจากนี้ยังมีเจดีย์รายแปดเหลี่ยมจำนวน 7 องค์ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ มีลวดลายพระพุทธรูปปูนปั้นประดับอย่างงดงาม และสิ่งที่ขาดไม่ได้หากมาเยือนวัดมหาธาตุสรรคบุรี คือการสักการะหลวงพ่อหมอ หรือหลวงพ่อหลักเมือง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในระเบียงคดด้านทิศตะวันตก ซึ่งปัจจุบันทางวัดได้สร้างอาคารครอบไว้ เรียกว่าวิหารหลวงพ่อหมอ พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนต้นที่มีความงดงามมาก เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวเมืองสรรคบุรี ที่มักจะมากราบไหว้อธิษฐานขอพรหลวงพ่ออยู่เสมอ